กราบสวัสดีคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวปัทมา ไพรสุวรรณ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย วันนี้มานำเสนอ งานวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาการเรียนโดยใช้ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย วัตถุประสงค์ในการทำวิจัยค่ะ ข้อหนึ่ง เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โดยใช้ใบความรู้เรื่องการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว วิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา สองห้าหกสาม โดยเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ข้อสอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียน โดยการใช้ใบความรู้เรื่องการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวของระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ตัวแปรตาม ผลของการจัดการเรียนรู้โดยใช้ใบความรู้เรื่องการจัดนันทนาการ วิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว รายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา สองห้าหกสาม ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางแสดงผลสรุปเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การศึกษาผลทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ใบความรู้เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ทดสอบก่อนเรียนจำนวนนักศึกษา สิบเจ็ด คน ค่า เอส ดี หนึ่งจุดสี่สอง หลังเรียนจำนวนนักศึกษา สิบเจ็ด คน ค่า เอส ดี หนึ่งจุดหกสอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูล แสดงผลสรุปความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่าน ที่มีต่อแบบทดสอบวัดผลคะแนน ก่อนเรียนและหลังเรียน และแบบทดสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อใบความรู้ เรื่องการจัดการนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่สาม แสดงผลค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบน มาตรฐานความพึงพอใจของนักศึกษาต่อการใช้ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ความรู้เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ สรุปผลการวิจัย หนึ่ง การศึกษาผลทางการเรียนของนักศึกษา ที่เรียนโดยใช้ใบความรู้เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว มาใช้ประกอบการเรียนทำให้นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว มีการพัฒนาผลทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนจริง เพื่อพัฒนาการเรียนโดยใช้ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว วิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ข้อสอง พบว่าความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้ใบความรู้ เรื่องการจัดนันทนาการในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับมาก ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนโดยใช้ใบความรู้ การจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ในรายวิชาการจัดนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาการจัดการเรียนการสอน เปรียบเทียบระหว่างผลที่เกิดจากสอนโดยใช้ใบความรู้ กับการสอนโดยใช้สื่ออื่นๆ เพื่อจะได้ทราบถึงผลผลการสอนแบบใดที่มีประสิทธิภาพมาก และส่งผลให้นักศึกษามีผลการเรียนดีขึ้น ข้อ สอง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบความรู้ เป็นการช่วยพัฒนาผลการเรียนของนักศึกษาให้ดีขึ้น ข้อ สาม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบความรู้ เป็นการช่วยทบทวนความรู้ให้แก่นักศึกษาค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ